สวัสดีนะครับ ร้าน JP'SPEC นะครับผม วันนี้มารีวิวเป็นฟิล์มฟ้าใสเซรามิกนะครับ ฟ้าใสเซรามิกนะครับคันนี้ใน New Shape นะครับ โคตรหล่อเลยนะครับคันนี้รถสีฟ้านะครับรถสีน้ำเงินฟิล์มสีฟ้านะครับ ทำโปรโมชั่นอยู่นะครับสำหรับฟิล์มฟ้าใสเซรามิกตัวนี้นะครับ ฟ้าใสเซรามิกตัวนี้ โปรโมชั่นอยู่ 2,500 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับกระบะแคปนะครับ สนใจทักทายมานะครับเดี๋ยวพาชม คันนี้ ทรงหล่อๆเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวพาชม นี่นะฮะ ฟ้าใสเซรามิกนะครับ จัดไปฟิล์มดำเซรามิกก็มีนะครับฟิล์มดำธรรมดาก็มีนะครับสนใจทักทายมานะจ๊ะ 2,500 บาทเท่านั้นเองนะครับฟรีลอกฟิล์มเก่าแล้วนะครับไม่มีบวกเพิ่มนะครับหน้าร้านอยู่ลาดกระบังซอย 34/3 นะครับ โอเคใครสนใจทักทายมานะครับมารอเลยจ้า ไป